ค่ะขอบพระคุณค่ะ MC คนสวยของเราพี่นุชโค้ชพี่นุชนะคะ ก็นะคะขอขอบคุณนะคะ โค้ชวิเชียรนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณโค้ชวิเชียรเลยที่ได้ให้เกียรติมาแชร์ประสบการณ์ใน ครั้งนี้นะคะ สวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะสวัสดีตอนเช้าวันที่สดใสนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเบลก็ ขอแนะนำตัวนะคะก็ชื่อณัฐริยาอุ่มเอิบนะคะหรือชื่อเล่นเรียกเบลจะชอบเรียกแทนตัวเองว่าเบลนะคะก็ผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะก็คือ คุณธรรมสันอุ่มเอิบหรือว่าคุณพ่อของเบลนั่นเองค่ะตอนนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งรูบี้ในบริษัท Top Up to Rich ค่ะก็อยู่สายงานของท่านรองชนันทรนะคะพลตำรวจโทชนันทรและคุณนายศิริวัลคำเกตค่ะแล้วก็ ที่ต้องขอขอบคุณเลยก็คือโค้ชจัมโบ้นะคะโค้ชวัศวัฒน์เมธาพิทยาพรค่ะท่านก็เป็นเปรียบเสมือน คุณพ่อทางธุรกิจเลยนะคะเมื่อกี้ก็ ท่านก็น่ารักมากๆเลยโทรมาปลุกนะคะเพราะว่าก็กลัวอาจจะไม่ตื่นหรือเปล่าหรือยังไงแต่ว่าก็ใช่ค่ะเพราะว่านาฬิกาปลุกเนี่ยดันเอานะคะเอานาฬิกาปลุกนะคะไว้ใต้หมอนนะคะก็เลยไม่ได้ยินนะคะ ก็นะคะก็ วันนี้ที่มานะคะก่อนอื่นเลย มา ก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอแชร์ประสบการณ์ที่เบลได้เคยทำธุรกิจมาก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ โค้ชนุชคะ โค้ชนุชช่วยเช็คนิด
ค่ะชัด ชัดค่ะชัดค่ะน้องเบลเชิญเลยค่ะชัดเลย
นะคะโอเค นะคะ วันนี้นะคะก็แชร์ประสบการณ์นะคะว่าที่เคยผ่านมานะคะที่เคยทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะเบลก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเขาเรียกว่ายังไงอะ ชอบความมั่นคงในชีวิตนะแต่ด้วยงานของเราอะที่เราเคยทำอะเมื่อก่อนนะคะก็เป็นมนุษย์เงินเดือน นะคะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่างานที่ทำอะไม่สามารถตอบโจทย์ในชีวิตได้หนึ่งเลยคือเบลเป็นคนชอบอิสระภาพทางด้านเวลาก็คือเป็นคนที่แบบ ชอบมีอิสระภาพแต่ด้วยความที่ว่าคนทำงานพนักงานประจำอะค่ะ ยิ่งทำอยู่ที่กรุงเทพด้วยจะต้องตื่นเช้าๆเลยตื่นตอนประมาณ ตี 4 ตี 5เลยเพราะว่าถ้าเราไม่ตื่นตี 4 ตี 5เนี่ยก็คือมันเขาเรียกว่ายังไงอะมันจะไปทำงานไม่ทันนะคะเตรียมตัวแล้วไปทำงานไม่ทันเพราะว่ารถจะติดมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของ อะไรต่างๆเรื่องของการเดินทางเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็คิดว่าเฮ้ยงานที่เราทำมันไม่สามารถตอบโจทย์ในชีวิตได้จริงๆทั้งเรื่อง รายได้ด้วยนะคะก็เคยได้ลาออกมานะคะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมาเปิดร้านขายเสื้อผ้าขายของออนไลน์มาทำร้านอาหาร มาทำธุรกิจโดยน้ำอะไรทุกอย่างก็คือเราก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ อนุญาต นะคะท่านปิดไมค์นิดนึงนะคะ
คนที่เข้ามาใหม่นะคะขอโทษค่ะปิดไมค์ด้วยนะคะสำรวจไมค์ของท่านนิดนึงค่ะก่อน